พร้อมยัง ฮะ พร้อมแล้วเหรอ เมียวพร้อมยังเมียวพร้อมยัง ฮัลโหลครับผม จะโดนแบนก็ตรงที่มนุษย์ป้าเนี่ยนะฮะ โอ้มาไงพี่น้องเอ้ยมาไงเอ้ย เฮ้ยทำไมต้องทรงต้องแซงบนสะพานออกมาเนาะ จะรีบไปไหน มัวไปตลาดนัดมาเช้าเนี่ยนะตอนแกโทรนะ เมื่อวานไปไม่ได้พึ่ง2 วันแล้วไปก็จะมิวนะ
แล้วจะผมว่างแล้วนะอาทิตย์เนี้ย
เหรอพรุ่งนี้จะขึ้นเชียงใหม่ไม่พรุ่งนี้ก็ไปลื่น
ไปแย่
ไปรับลูก
แล้วจะมาตอนไหนเนี่ย
รังใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาดูหัวน้ำว่าใหญ่หรือเปล่า ไม่สูงมากนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับผม ไม่รู้จะไปตีทอยตรงไหนครับน่าจะช่วงระหว่างที่พักตรงนี้นะครับ ให้ทอยไหมเนี่ยพ่อ
ใช้ โยชิ Channel ครับผม
ครับก็จะขึ้นแล้ว ให้เพื่อนที่อยากสั่งซื้อทอยก็ซื้อได้นะครับก็10ลูก500รวมส่งนะครับ
สั้นบ้างยาวบ้างนะครับผมที่ผมใช้
20ลูกก็ 1,000 บาทรวมส่งนะครับผม
มันก็จะยาว
ราคานี้รวมส่งแล้ว
สวัสดีบนต้นครับผม มีมะม่วงขึ้นแซมมาหน่อยนึงนะครับผม สัก2 วากว่านะครับแล้วก็อันนี้จะตอกทอยนะฮะ ที่น้องๆถามผมว่าตอกทอยยังไงนะครับผม วันนี้ก็สาธิตกันเลยนะครับตอกทอย อาจจะช้าหน่อยนึงคนพามา <laughs> เขาอาจจะรำคาญนะครับผม <laughs> อันนั้นไม่รำคาญเพราะว่า เซียนตีมิมดิบนะวันนี้มาเจอกัน <laughs> อีกงานหนึ่ง <laughs> นะครับเดี๋ยวการตอกทอยอันนี้เป็นมะม่วงกระล่อนป่าเนาะพี่ใช่ไหมน้อง ก็ใช้หลายลูกอยู่นะครับผมก็ยังดีที่มีต้นไม้ขึ้นแซมมาด้วย แล้วก็โน่นนะอย่าเยอะพี่มิว เป็นมือกล้องอยู่ล่างนะฮะ ไปลุยกันครับผม อ๋อนั้นหมวกพี่ที่อยู่ในถังอะนะ แล้วแกทำไมถอดตัวโชว์อะคือ อยากลองดี <laughs> โยชิ Channel นะครับผม <laughs> เนี่ยฮะทอยผมจะ มีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับผมที่ผมใช้แต่ที่ทำขายก็มันก็จะยาวขนาดนี้นะฮะ ฝากก่อนครับผม ต่อแค่รอให้รับน้ำหนักเราได้นะครับเนี่ยนะ น้องๆบางคนตอกจนถอดไม่ออกนะครับ อันนี้มะม่วงเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ลึกหน่อยนึงนะครับผม ต่อให้ครบ3ลูกนะครับแล้วเราก็ถึงยืนขึ้นไปนะ เห็นไหมฮะ ทีนี้ผมจะยืนนะครับผมก็จับนี่แล้วข้างบนนะฮะ ตีนไปเหยียบลูกแรกนะครับผมตอนนี้เหยียบแต่ทอยอย่างเดียวแล้ว ก็ไม่ได้เหยียบอะไรแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ ก็จับมือนึงนะครับ อีกมือทำงานนะฮะ ปัก ให้อยู่แล้วก็ค่อยๆพลาะก่อนครับผม แล้วก็ห้าวแรงๆนะฮะเพราะมันอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยฮะโหนอย่างนี้ยังไม่ยวบเลยนะครับผม น้องๆถามมามีคาถาไหมไม่มีนะแต่ตอนขึ้นผมก็ยกมือไหว้ขอ นะครับอันนั้นเป็นเรื่องปกติ ของการขึ้นต้นไม้ของผมอยู่แล้วนะฮะ ลูกนึงห่างก็80 90 เซนหรือว่า75 เซนนะครับแล้วแต่ต้นไม้ว่ามันเอ็นมากเอ็นน้อย ถ้าตั้งๆมันก็จะ หดลงมาอีกหน่อยนึงนะครับผม แค่นี้เองครับผมการตอกทอยนะฮะ พอถึงง่ามเราก็ได้พักนะฮะ ขึ้นสูงน้องๆที่ตีผึ้งนะฮะ พกไฟแช็กไว้2ตัวนะครับผม กระเป๋าละตัว สำคัญมากนะครับ พกพยายามอย่าให้หลุดมือนะฮะอย่าให้สายขาดนะครับผม หรือจะทำสำรองก็ได้ถ้าตอกทอยนะครับผม เพราะว่าบางทีมันหล่นมาได้นะครับ ขึ้นไปก็มองผึ้งไปด้วยนะครับผมว่าตอนเราตอกทอยนะมันชักใยยานไหมอะไรไหม นะครับผม อันนี้ลูกนึงแล้วก็มานี่แล้วครับผม ผมก็ใช้ทอยที่ขายน้องๆเนี่ยฮะ อย่างเดียวกันนะครับผมถ้าใหญ่กว่านี้มันหนัก 1.50 เมตรนะครับผมเรื่องผึ้งรังนี้ใหญ่มากยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม ส่วนมากก็จะหล่นหายนะครับทอยที่ผมใช้ ทีไปคนเดียวแล้วหล่นหาไม่เจอครับผม
สำหรับเพื่อนๆหรือใครที่อยากสั่งซื้อทอยนะครับก็ 10 ลูก 500 บาทรวมส่งแล้วนะครับ ราคานี้ 20 ลูกก็ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ ก็สามารถ ทักไปในไลน์พ่อได้เลยนะครับ
หนึ่งน้องนั่งมอง ฮะ อะไรนะ ถามได้เนาะ เฮ้ยแต่พี่ชิ้นเนี่ยนะนี่แต่ถ้าผึ้งมันเอาเรื่องอะไรเงี้ยนะ จะใส่ กันมันต่อยตีนส่วนมากผมจะถอดรองเท้าถอดถุงมือ มันขึ้นไม่ถนัด ลุ้นกันว่าน้ำดีไหม เบลเลอร์เลยครับผมผึ้งนะครับ สูงสูง มันดูเหมือนไม่สูงบางคนบอกโอ้ยแค่นี้ไม่สูงหรอกแต่ ต้นไม้แต่ละต้นมัน ต้นไม้ต้นเล็กๆอะนะมันเลี้ยว นู่นนะเห็นต้นไม้แบบยอดนู้นแล้วมันอยู่ขึ้นไปอีกอะ ก็สูงดิแต่ดูต้นแล้วมันแบบกิ่งมันเยอะ มันก็ดูเหมือนไม่สูง แต่ที่ไหนได้สัน <laughs> ไป
โอ้ร้อนแดดเมืองไทย
น้องๆจะจุดจากตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกิดมันแตกเราจะจุดไม่ทันนะฮะ
นะครับจุดไฟแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัย
จุดให้มั่นใจจนกว่าจะติดนะฮะแล้วก็ตั้งครบขึ้นครับผมเผื่อลูกไฟนะครับผม แค่นี้เองครับผม อันนั้นติดแล้วครับ เราก็ขึ้นไป มาคนเดียวก็อย่างนี้นะครับผมต้องระวังลูกไฟหน่อยนึง ดูลูกไฟพี่ด้วยเด้อ ยังใหญ่นะครับผม จู่โจมตอนแรก น้องๆต้องเกาะแกะนะครับผมแกะให้มันควันเยอะๆนะฮะ แกะไว้ก่อนนะครับผมให้มันควันนะครับผม เตรียมสัมภาระให้พร้อมก่อนจู่โจม นะฮะ
ซึ่งมันก็พือปีกนะครับ มันต้องสัญญาณ มันตื่นนะครับผม ไม่รู้มันจะแตกถึงผมหรือเปล่าครับอยู่ไม่ถึง50 เมตรนะครับอยู่พื้นที่โล่งด้วย อ้าวไม่แตก โอ้ยร้อน ร้อนมากครับทุกคน
พร้อมยัง ฮะ พร้อมยัง ฮะ พร้อมเลยเหรอ เมียพร้อมยัง หัวน้ำครับผม ไอตัวเล็กอยู่ไหน ทำควันดีๆนะเผื่อผึ้งไปกวน ทำควันเลยทำควันทำควัน ทำให้ควันเยอะๆไม่พี่กลัวผึ้งไปกวนพวกเธอ ขอนะครับ หัวน้ำก็เอาการอยู่ หัวน้ำไม่ขี้เหร่โย หัวน้ำก็ไม่ขี้เหร่ว่างั้น ขอครับ เดือน5นะครับ15ค่ำ วันนี้ต้องขอ5ค่ำไม่ได้ก็เขา วันนี้วันศีลเลยต้องขอ15ค่ำครับ โอเค งามโพดครับผม นี่ครับผมน้ำ15ค่ำ วันนี้วันศีลใหญ่ด้วยนะครับขอนะฮะ ไปครับผม เดี๋ยวขอตัวใส่แล้วก็โรยลงนะครับขอครับผมมาไกลก็แบ่งน้องๆเขานะครับ วันนี้มา100 กว่าโลเขาโทรมานะครับผม โทรมาให้ตีก็ พอดีเราหาผึ้งไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณ โยชิ Channel นะครับ สูงน้องเขาจะปีนไม่ค่อยไหว ก็ ให้ผมมานะครับผม เดี๋ยวขอโรยนะ ก็ประมาณ8 วานะครับผมส่วนความสูงนะ ไม่สูงเยอะนะครับผม8-9 วาประมาณนั้น เอาโคบออกมาด้วย โยชิอยู่ล่างนะครับผม โอเคถึง ประมาณ8 วากว่า9 วานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมไปตอกทอยลงนะครับ สวัสดีครับผม โย ลูกไฟดับให้ดีไอ้ตัวเล็กไปเดินไปที่รถเลย ลูกไฟระวังลูกไฟ สำคัญคือลูกไฟตีผึ้ง ดูให้ดี ไม่ใช่พี่เรื่องมากนะ <laughs> ไม่ได้เรื่องมากแต่เราต้องรอบคอบ ทุกอย่างนะครับ ล่างเวลาดึงเชือกก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่รู้ใจกันเขาจะตวัดเวลาปลายเชือกมันมาแล้วมันอาจจะมาพันตัวเรา นะฮะ ค่อยๆดึงอย่าดึงตะลุกตะตุก ไป แต่ว่าไม่สูงก็ พอได้เหมือนกัน <laughs> หอบหน่อยนะครับนานๆขึ้น ไปเลย ฮะ เออ ฮะ ไม่ต่อยพ่อครับ เนี่ยครับน้องๆตอกลึกประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เวลาเราลงแล้วก็จับตรงนั้นลงมาโหนมานะครับผม จับกกๆนะฮะ จับแบบนี้นะครับผม อันนี้ลูกที่สองส่วนลูกที่สามนะครับ นะฮะผมเหยียบอยู่นะครับผม ลูกที่สี่ผมก็เหยียบอยู่นะแต่ต้นมันเอ็นหน่อยก็สบายนะครับผม เวลาต่อก็ใช้มือเดียวเหมือนกันนะครับมือเนี้ยห้ามละ นะครับผม นอกจากเราประคองตัวได้โอเคเราปล่อยได้นะครับ ปล่อยมือได้นะฮะ แต่ถ้าต้นแอนๆตรงๆอันนั้นลำบากต้องตัวแนบติด ต้นถ้าจะปล่อยนะครับแต่อย่าไปปล่อยนะครับผมเพราะเราไม่มีสายรัด ถ้าหงายหลังมาก็อากาศอย่างเดียวนะครับผม มาถอดถอยนะครับ การเคาะนะฮะเคาะ เห็นนะเคาะติดๆนะครับเคาะขึ้นอย่าไปเคาะอย่างนี้นะครับ ปลายเหล็กมันจะงอนะครับผมให้เคาะติดต้นนะฮะ แล้วก็เอามือโยก โยกออกนะครับผม ใส่ตะป๋องนะฮะ แล้วก็ลงนะครับผมเนี่ยฮะมันไม่ยากนะครับผมการถอดทอยนะ แต่ก็ระวังยางบ้างนะครับผม <laughs> ยางบางต้นต้นไทรต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นกระพุงเงี้ยยางเยอะนะครับผมที่เขาเรียกว่าต้นที่เพิ่งเกาะเยอะๆต้นไม้เนื้ออ่อนนะครับ อันนั้นยางเยอะมากนะ ง่ายๆอันนี้มะม่วงลึกหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นต้นไม้เนื้อแข็งอะกระบกตะแบกก็ประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้ตลอดทอยนะครับถ้าน้องๆสนใจก็ ID Line นะครับ ขึ้นอยู่ล่างหน้าจอผม นะครับผมสั่งได้เลยทั้งไอ้โมง แล้วก็ทั้งทอยนะครับ บางที่ไม่มีช่างตีมีดนะครับบาง พื้นที่ที่น้องๆอยู่นะฮะ ก่อนก็ขึ้นผิวนะครับผมเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงนะฮะ อายุยังไม่เยอะแต่ถ้าอายุเยอะแล้วมันก็ไปตามกาล ไม่ว่าใครนะครับผม <laughs> ต้องขึ้นใจเย็นๆ เหมือนกับลีลานะครับผม ถ้าเพิ่งแตกลงมาต่อยก็ต้องช่วยตัวเองแค่นั้นเอง แต่ถ้ายังหนุ่มยังแน่นนะไวนะครับผมบางคนก็ดืบขึ้นได้เลยนะฮะ ต้นไม้บางต้นนะครับผม กำลังดี เนี่ยฮะต่อขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลูกนะครับผม แล้วก็ผมขึ้นต้นมะม่วงเล็กขึ้นมาถึงสุดยอดนะครับ แล้วก็ตอก ข้างล่างมันช่วยได้อีกประมาณสัก 7-8 ลูกนะครับ ต้นนี้นะฮะ ที่ไม่ได้ตอกนะครับผม ส่วนข้างบนก็ตอกยืดๆหน่อยเวลามันเอ็นนะฮะต้นมะม่วงมันเอ็นแล้วก็ตอกยืดๆ โอเคครับผมเดี๋ยวขอถอดทอยลงเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ฝากอีกช่องนึงนะครับของพี่มิวอย่าเยอะอย่าเยอะนะฮะ YAYOE พิมพ์ไปด้วยภาษาไทยอย่าเยอะในช่อง YouTube นะจะเจอช่องเขาครับผม นวลให้อยู่ข้างล่างนะครับผม สวัสดีครับ
ครับก็เริ่มถอนทอยลงมาแล้วครับ แล้วก็ลงมาจากต้นแล้วนะครับผม <laughs>
หอบครับหอบ ทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผมฝากพี่มิวด้วยถ่ายให้ผมอยู่สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ บาย